สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็จะมาปลูกผักที่เฮาส์นะคะ ตอนนี้นุ่นก็กำลังเจาะรูอยู่นะคะ นุ่นน่ะลืมเอาไฟแช็กมานะคะไอ้ที่เจาะรูที่ต้องใช้ ไฟอ่ะก็เลยทำไม่ได้นะคะ ก็เลยมีอุปกรณ์นี้นะคะ ในการเจาะรูปลูกผักของนุ่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ระยะเวลา ก็ตามเส้นนี้เลยนะคะทุกคน ว่าต้นผักมันไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ปลูกตามเส้นนี้ได้เลยนะคะ เป็นการเจาะรูปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ